ตอนนี้โครงสร้างน่าจะได้อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จะเป็นชั้นล่าง ตัวนี้เป็นชั้นล่าง ชั้นล่างจะเป็น step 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 ลงไป แล้วก็ พอชั้นสอง ชั้นสองเราก็จะเห็นห้องนอนนะฮะที่ยื่นออกไปตัวนั้น ห้องนอนจะยื่นออกไปสามเมตรจากตัวบ้าน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระเบียง ที่ ชุดรับแขกชั้นบนนะครับ ก็จะเห็นประมาณนู้น ฝั่งนู้นเป็นที่จอดรถนะ ที่จอดรถจะอยู่มุมนู้นนะครับ แล้วก็แป๊บมาตัวนี้ก็เป็นที่จอดรถเหมือนกันนะครับ ชั้นตัวนั้นก็คือจะเป็นชั้นห้องรับแขก เราลองดูว่าจะเดินขึ้นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ก็ลุ้นกันว่าจริงๆตามกำหนดวันที่ ยี่สิบ โครงสร้างต้องเสร็จแล้ว แต่นี่ยังเหลือชั้นสองกระดาษฟ้า ซึ่งอาจจะ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าข้างล่างค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็หลาย step หลายขั้นตอนไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ออกมา ลุ้นกันว่าจะสวยไหม โอเค